ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับ ครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับวันที่ 6 ธันวาคมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับราคาของเหรียญ Luna Classic ก็มีแนวโน้มนะครับปรับตัวลดลงมานะครับก็มาพุ่งชนนะครับในส่วนของจุดแนวรับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับที่ราคา 0.0069 บาทนะครับซึ่งในส่วนของราคาจุดนี้นะครับก็เป็นแนวรับจุดที่2นะครับของเหรียญ Luna Classic นะครับจากที่เราได้อัปเดตไว้ในส่วนของคลิปวิดีโอล่าสุดนะครับก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ราคาก็มีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับกราฟจะวิ่งไปยังทิศทางไหนต่อนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับในส่วนของจุดนี้นะครับก็ผมขอเพิ่มเติมนะครับในส่วนของการอัปเดตกราฟนะครับผมก็ปรับเปลี่ยนเป็นในส่วนของ 12 ชั่วโมงนะครับต่อ 1 แท่งนะครับก็สาเหตุนะครับก็เพราะว่ากราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับจุดนี้ผมก็ต้องอัปเดตนะครับให้รูปแบบของกราฟนะครับดูกระชับขึ้นมานะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตนะครับจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็มาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับสำหรับในส่วนของจุดแนวรับนะครับของเหรียญ Luna Classic นะครับสำหรับราคา 0.0075 บาทนะครับตอนนี้กราฟก็มีแนวโน้มปรับตัววิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับก็เมื่อสักครู่นะครับกราฟก็มีแนวโน้มทะลุขึ้นไปได้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับปรับเป็นในส่วนของจุดแนวต้านเลยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแนวต้านนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวรับนะครับของเหรียญ Luna Classic นะครับจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0069 บาทนะครับแนวรับจุดที่2นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0060 บาทนะครับแนวรับจุดที่3นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0053 บาทนะครับและแนวรับจุดที่4นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0048 บาทนะครับสำหรับจุดแนวรับจุดที่5นะครับก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0044 บาทนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของจุดแนวรับนะครับ ก็ในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับสำหรับแนวต้านจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0075 บาทนะครับแนวต้านจุดที่2นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0088 บาทนะครับ แนวต้านจุดที่3นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0094 บาทนะครับแนวต้านจุดที่4นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0010 บาทนะครับและแนวต้านจุดที่5นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0011 บาทนะครับก็เป็นในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับก็มีจุดเปลี่ยนแปลง1จุดนะครับก็คือราคา 0.0075 บาทนะครับเปลี่ยนจากแนวรับเป็นแนวต้านนะครับก็สำหรับจุดเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะมีในส่วนของ time frame กราฟนะครับก็จากการอัปเดตเดิมนะครับก็เป็น4ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น12ชั่วโมงต่อ1แท่งนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับ เพื่อนๆจะได้ดูกระชับมากขึ้นนะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงกันเลยนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มรูปแบบของเทรนขาขึ้นนะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดราคานะครับเกิดมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมายังจุดแนวต้านที่ราคา 0.0075 บาทขึ้นมาอีกครั้งนะครับก็ในส่วนนี้นะครับสำหรับการวิ่งของกราฟนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับก็จะผ่านในส่วนของจุดแนวต้านนะครับที่ราคา 0.0075 บาทนะครับ และจากนั้นนะครับราคาก็จะปรับตัวนะครับขึ้นไปยังจุดแนวต้านที่ราคา 0.0088 บาทอีกครั้งนะครับก็ขอให้กราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวข้ามในส่วนของเส้นสีขาวขึ้นไปได้นะครับก็ถ้าเกิดจุดนี้แนวโน้มของกราฟมีแนวโน้มนะครับพลิกกลับขึ้นไปอีกครั้งนะครับสำหรับในส่วนของเทรนขาขึ้นนะครับรูปแบบของแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับกราฟก็จะวิ่งขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงกันนะครับ ในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาลงนะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดกราฟนะครับยังไม่สามารถข้ามในส่วนของจุดแนวต้านขึ้นไปได้นะครับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับกราฟก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับก็จะเป็นในส่วนของจุดแนวรับจุดที่1นะครับที่ราคา 0.0069 บาทนะครับจากที่เราได้อัปเดตไว้นะครับสำหรับ ในส่วนของจุดแนวรับจุดนี้นะครับก็จากเดิมนะครับที่กราฟเคยปรับตัวเทราคาลงมานะครับราคานะครับก็มีแนวโน้มปรับตัวลงมาชนในส่วนของแนวต้านจุดนี้พอดีเลยนะครับก็สำหรับในส่วนของกรอบการอัปเดตของเรานะครับก็สามารถดูได้เลยนะครับว่าจุดนี้นะครับกราฟสามารถพุ่งไปยังจุดไหนนะครับสำหรับในส่วนของทางรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นและรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับก็จะเห็นได้เลยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับสำหรับ แนวโน้มทิศทางนะครับ ก็ถ้าเกิดกราฟนะครับมีทิศทางขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่ามีกรอบในการวิ่งของกราฟอยู่นะครับ ว่ากราฟจะไปทิศทางไหนนะครับ ถ้าเกิดกราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวลงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับกราฟจะลงมายังจุดไหนบ้างนะครับ ก็จุดประสงค์นะครับของการอัปเดตของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีรูปแบบประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ ก็จะแปลกใจใช่ไหมครับว่าทำไมรูปแบบการตีเส้นนะครับเป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตได้ว่านะครับรูปแบบของกราฟนะครับ เวลาปรับตัวขึ้นมานะครับ จะพุ่งมายังจุดเส้นต่างๆนะครับ ที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic นะครับสำหรับแนวโน้มของเหรียญ Luna นะครับสำหรับ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับ ก็ถ้าเกิดจุดนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 2 จุดนะครับสำหรับแนวต้านนะครับก็จะอยู่ที่ราคา 0.0075 บาทนะครับและแนวรับนะครับก็จะอยู่ที่ราคา 0.0069 บาทนะครับทั้ง 2 จุดนี้นะครับกราฟจะวิ่งขึ้นวิ่งลงประมาณนี้นะครับครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตเหรียญ Luna Classic นะครับในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีจุดไหนที่สงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับและถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้นะครับมีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับก็เป็นเพียงการอัปเดตแนวโน้มนะครับของเหรียญ Luna Classic นะครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามช่อง Crypto Moon นะครับและขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับการทำคลิปวิดีโอนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับแนวโน้มการวิ่งของเหรียญ Luna Classic นะครับก็ท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็ใกล้จะสิ้นปีกันแล้วนะครับก็มาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับในส่วนของเหรียญ Luna Classic นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ